รอบที่แล้วเขาก็ซ่อมหลังคาโบสถ์กันไอเดชมันยังร่วงมาจากนั่งร้านนอนรักษาตัวอยู่เป็นเดือนจริงเหรอพ่อร่วงได้ยังไงอ่ะก็มันมีน็อตตัวหนึ่งมันหลวมมาสิพอไอเดชก้าวเท้าไปเหยียบเท่านั้นแหละน็อตมันก็หลุดไอเดชมันก็เลยร่วงพลัดตกลงมาไงเมื่อได้ยินพ่อพูดแบบนี้เอกก็มีความคิดขึ้นมาในใจว่าอยากจะทำให้จรัญนั้นอับอายต่อหน้าผู้คนคนจะได้เลิกชื่นชอบชื่นชมจรัญสักทีเอกก็จึงรีบเดินทางไปที่วัดพอไปถึงก็เห็นว่าจรัญอยู่บนหลังคาโบสถ์นั้นแล้วสักพักหนึ่งจรัญก็ปีนลงมาพักเหนื่อยที่ด้านล่างเอ้าเป็นไงเอกซ่อมหลังคาโบสถ์ใกล้เสร็จหรือยังล่ะอ๋อใกล้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปอีกรอบนึงก็เสร็จแล้วแหละในระหว่างที่เอกกับจรัญกำลังคุยกันอยู่นั้นก็มีเด็กวัดวิ่งมาตามพี่รันพี่รันลุงเดชคนที่ช่วยซ่อมหลังคาโบสถ์น่ะหลวงพ่อมาตามให้ไปหาที่ศาลาจ้าเออเอกเดี๋ยวมานะไปหาหลวงพ่อก่อนเมื่อจรัญแล้วก็ช่างซ่อมคนอื่นๆไปหาหลวงพ่อที่บนศาลาระหว่างนี้เป็นจังหวะที่เอกอยู่ตรงนั่งร้านเพียงคนเดียวเขาเหลือบตามองไปเห็นกล่องอุปกรณ์ก่อสร้างเมื่อเดินไปดูเขาก็หยิบไขควงขึ้นมาตัวหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็ทำท่าปีนขึ้นไปบนนั่งร้านหลังจากนั้นเขาก็ปีนขึ้นไปบนนั่งร้านปีนขึ้นไปได้สักประมาณสามเมตรสรุปแล้วเอกไขน็อตคลายไว้สามตัวซึ่งในขณะที่เขากำลังปีนลงมาจากนั่งร้านนั้นน้องเปรี้ยวและเพื่อนๆก็นำน้ำดื่มเย็นๆมาพอดีอ้าวช่างซ่อมเขาไปไหนหมดละจ๊ะอ๋อพอดีหลวงพ่อเขาเรียกให้ไปบนศาลาน่ะเมื่อกี้เปรี้ยวเห็นพี่เพิ่งปีนลงมาจากนั่งร้านพี่ขึ้นไปซ่อมหลังคาโบสถ์กับเขาด้วยเหรอเอกก็จึงสวมรอยไปว่าเออใช่พอดีพี่มาช่วยเขาซ่อมตั้งแต่เช้าแล้วแหละนี่ก็เพิ่งจะลงมาพี่นี่ก็เก่งเหมือนกันนะเห็นพี่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพร่างกายสะโอดสะองดูสะอาดสะอ้านตอนแรกเปรี้ยวคิดว่าพี่คงทำอะไรไม่เป็นหรอกไม่ยักรู้นะเนี่ยว่าสามารถปีนนั่งร้านสูงๆขึ้นไปซ่อมโบสถ์กับเขาได้ด้วยเอกเมื่อได้รับคำชื่นชมอย่างนั้นก็หัวใจฟูขึ้นมารู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาพิกลหลังจากนั้นก็ได้นั่งคุยสนทนากับน้องเปรี้ยวอยู่พักใหญ่เลยจนทำให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยว่าก่อนหน้านั้นตัวเองไปทำอะไรไว้หลังจากนั้นจรัญแล้วก็ช่างซ่อมคนอื่นๆก็เดินกลับมาพอเดินมาถึงน้องเปรี้ยวก็ทักทายด้วยวาจาที่อ่อนหวานพี่รันดื่มน้ำเย็นๆก่อนจ้าเอกเห็นแบบนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยชอบใจจึงได้พูดโพล่งบอกจรัญไปว่าเฮ้ยรันเดี๋ยวเนี่ยเราช่วยขึ้นไปซ่อมหลังคาโบสถ์ให้เฮ้ยอย่าเลยเอกมันสูงมากนะแล้วก็อันตรายมากด้วยอย่าขึ้นไปเลยโถเอ้ยจะไปยากอะไรเมื่อกี้เราก็เพิ่งขึ้นไปแล้วก็ลงมาไม่เชื่อก็ถามน้องเปรี้ยวสิจรัญจึงถามเอกว่าเฮ้ยนายทำได้จริงๆหรือเปล่าจะขึ้นไปจริงๆเหรอเฮ้ยขึ้นได้สิรันของง่ายๆแค่นี้เองเอกรีบเดินนำหน้าจรัญไปเพื่อที่จะรีบปีนขึ้นก่อนจรัญเพราะว่าอยากจะโชว์ให้สาวดูนั่นเองว่าตัวเองนั้นมีความสามารถขนาดไหนโดยที่ลืมไปว่าตัวเองนั้นไปวางกับดักไว้แล้วเมื่อเอกปีนขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงตำแหน่งที่ไปคลายน็อตไว้เมื่อเท้าเขาเหยียบลงที่นั่งร้านเส้นนั้นทำให้น็อตที่เขาคลายไว้หลุดลงมา หลังจากนั้นท่อนเหล็กที่เป็นนั่งร้านก็หลุดลงมาทำให้ตัวของเอกล่วงลงมาตามท่อนเหล็กนั้นจรัญและช่างคนอื่นๆก็จึงรีบวิ่งกรูกันมาดูหลังจากนั้นก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลทำให้เอกต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนเอกสลบอยู่หลายวันแล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมาเดือนกว่าแล้วซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นจรัญก็ได้ไปตรวจสอบนั่งร้านทำให้รู้ว่ามีคนไปไขน็อตที่นั่งร้านไว้ถึงสามตัวเมื่อสืบสาวราวเรื่องดูแล้วคาดว่าก็น่าจะเป็นฝีมือของเอกเองนั่นแหละเมื่อจรัญรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วก็เก็บไว้คนเดียวไม่แพร่งพรายให้ใครรู้ซึ่งในระหว่างที่จรัญไปเยี่ยมเอกนั้นก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพ่อแม่ของเอกก็จึงรู้เรื่องราวทั้งหมดว่าเอกนั้นเป็นคนที่เปลี่ยนงานบ่อยและการกลับบ้านในครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าถูกไล่ออกกลับมายังไม่มีงานทำแล้วก็อับอายไม่อยากจะให้ใครรู้ว่าตัวเองถูกไล่ออกมาจรัญเมื่อได้ฟังเรื่องราวแล้วก็ยิ่งรู้สึกสงสารเพื่อนขึ้นไปใหญ่เพราะรู้ดีถึงนิสัยของเพื่อนคนนี้ตั้งแต่เด็กแต่เล็กที่อยู่ด้วยกันมาเอกเป็นคนที่ไม่ชอบน้อยหน้าใครไม่ชอบให้ใครเก่งกว่าอยากจะเป็นที่รักอยากจะเป็นคนสำคัญอยู่เสมอเมื่อทราบข่าวว่าเอกฟื้นแล้วจรัญก็จึงรีบไปเยี่ยมเพื่อนด้วยความเป็นห่วงเอกเมื่อเห็นจรัญก็ทำท่าตกใจหลบตาไม่กล้าสบตาไม่กล้าที่จะพูดคุยด้วยจรัญจึงเข้าไปใกล้ๆเอกรอจังหวะที่อยู่กันสองคนเอกนายไม่น่าทำอย่างนี้เลยแต่เราไม่โกรธนายหรอกนะรักษาตัวให้หายไวๆก็แล้วกันหลังจากนั้นจรัญก็ขอตัวกลับเอกเมื่อได้ฟังจรัญพูดแบบนั้นก็รู้ได้เลยว่าจรัญคงจะรู้แล้วว่าตัวเองเป็นคนไปไขน็อตนั่งร้านนั้นหลังจากนั้นเอกก็พักฟื้นร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆเขาไม่ออกจากบ้านเลยไม่ไปพบปะพูดคุยกับใครถึงแม้ว่าจรัญจะมาหาที่บ้านก็ไม่ยอมออกไปพบอ้างว่านอนหลับพักผ่อนอยู่จนในที่สุดเขาไม่สามารถทนความอับอายอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้เมื่อรักษาตัวดีแล้วเขาก็จึงเดินทางกลับเข้าไปในกรุงเทพไปหางานทำใหม่ซึ่งเหตุการณ์ก็วนซ้ำตามเดิมเข้างานนั้นออกงานนี้ทำอะไรไม่เคยจะทนเลยจนพ่อแม่เอื้อมระอาเต็มทีบางทีต้องใช้เงินจากการทำนาไปให้เอกที่อยู่ในกรุงเทพได้กินได้ใช้และส่วนหนึ่งที่ทำให้เอกต้องออกจากงานบ่อยๆนั่นก็คือนิสัยส่วนตัวของเขานี่แหละเป็นนิสัยที่ไม่ยอมน้อยหน้าใครอิจฉาริษยาเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้จะต้องหาเรื่องกลั่นแกล้งเพราะนิสัยของเขาแบบนี้ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่บ้านนอกหรือว่าอยู่ที่ในเมืองก็ทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลย